ไอ้หน้าบานเอ้ย ไหนเปรี้ยวทำไงเปรี้ยวทำไง
เปรี้ยวมาก อ้ายเปรี้ยวมากไงเปรี้ยว
อีเหลี่ย
ยิ่งทำยิ่งพูดยิ่งทำ
กินให้หมดเลยนะ กินให้หมดเลยนะ คิมคิม คิมคิม นกทำปากไงคิม นกทำปากไง นกอ้าปากไง ฮะ อ๋อเสือทำเสียงไงเสือทำเสียงไง <laughs> ไออีทำไมล่ะกินจีเมม เมมเมมเมม เมมเมมเร็วเร็ว เอาอะไร เดี๋ยวก่อน ไม่มีไม่มีไม่มีอันนี้รูปน้องคิม อาปากที่อาปากทำไงอาปากทำไง อาปากใหญ่ๆเร็วๆเสือทำงั้นนะเสือทำไงนะ นั่งดีๆอ่ะมีเมมต่อ น้องคิมจะไปเที่ยวไหนวันนี้หื น้องคิมจะไปเที่ยวไหนครับ น้องคิมอึต้องอึตรงไหนต้องอึใส่อะไรอีบอกให้อึใส่อะไรครับ อึใส่กระโถนใช่ไหมเดี๋ยวเราอึใส่กระโถนกันนะ เรามาอึใส่กระโถนกันนะ อึใส่กระโถน อย่าเอามาใส่หัวนะเหม็นเหม็นนะ <laughs> มานี่จีไปไหนล่ะ คุยกับอีก่อนเร็ว ไหนป้าป๋าไปทำงานแล้วบอกป้าป๋าน้องคิมอยู่ไหนคะ ไปไหนแล้วอะ เมื่อวานน้องคิมไปเที่ยวไหนมา ฮะ บล็อกบล็อกอยู่ในเสื้อน้องคิมนะ บล็อกบล็อกอยู่ในเสื้อน้องคิม บล็อกบล็อก บล็อกบล็อกทะเลาะกันทำไง อย่าทะเลาะกัน เวลาเสือทะเลาะกันทำไง อย่าทะเลาะกันนะอย่าทะเลาะกัน บอกโอ้มีกี่ตัวนับดูสิ มีกี่ตัวนับดูหนึ่ง หนึ่งแล้ว หนึ่งแล้วอะไรต่อ ไหนน้ำแข็งถุงหนึ่งทำไงจำได้ไหมน้ำแข็งถุงหนึ่ง <laughs> กูไก่ร้องไงกูไก่ร้องไง บอกบอกร้องไง เหมียวร้องไง <laughs> ลูกหมา ไหนเรียกกงสิ กง มาล่ะเรียกมาสิ มา มา น่ารักทำไงน่ารักทำไง น่ารักจังทำไงนะเฮ้ยน่ารักจัง <laughs> ดูมา น่ารักอีแล้วก็ทำด้วยนะเอาอีทำน่ารักจังอีทำตรงแก้มนี้เลย น่ารักจัง <laughs> ขี้เลใหญ่ หันหลังให้อีทำไมล่ะหันหลังให้ก็ไม่เห็นอะไรล่ะนะ เอากระดาษถือมาสิหนูจะเช็ดปากหนู เขินกล้องนะเขินกล้องนะเอ๊ะเขินกล้องนะ <laughs> ไปไหนอีกแล้วผมไปไหนอีกแล้ว ไต่ไป ไต่ไปเรื่อยๆ ไต่ไปเรื่อยๆหันมายิ้มหวานหน่อยจี <laughs> หันมาน่ารักหน่อยสิ ไหนน่ารัก โอ้ยนอนเองแมงนอนเองแมง โอ้หกหมดแล้วหกหมดแล้วหกหมดแล้วนั่น เช็ดเลยไปเอากระดาษมาเช็ดเลย เอานี่กระดาษเช็ด อย่าทำอย่างนั้นคิม เช็ดให้ยี่หน่อยเร็วเช็ดเป็นไหม ถูถูถู ถูถูถู ใครทำหก ใครทำหกยกมือขึ้น ใครเป็นคนทำเลอะ เอานี่เช็ดไหม ถูถูให้สะอาดเลยถูถู สะอาดยัง ถูถูนี่ตรงนี้เนี่ยเปื้อนตรงนี้ ถู เนี่ยถูแบบไหนนั่น ระวังเสือมากินตับเด้อ เกลือนะเอ้ยเกลือเอ้ยเกลือ ลูกหมูกลัวเสือ ลูกหมูกลัว อะไรครับ หูอูอูไหนอีเช็ดปากให้กัน ปากหกเลอะเทอะปากเลอะเทอะแล้ว เสือเอาไปแล้วเสือเอา iPad หนูไปแล้วหนูไปจับเสือมาสิ มันขโมย iPad น้องคิมไปแล้ว เห็นไหมอีไม่มีดูแล้วเห็นไหมนั่น โอ้หัวแตก <laughs> อีไม่มีดูแล้วทำไงดี ไม่มี iPad ดูรูปน้องคิมแล้วเสือมันเอาไปแล้วโอ้โป่งเอาโป่งนะ โป่งน่ารักจัง ยี่ขอได้ไหม กิมมี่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  กิมมี่ขี้เลยจังไหนล้างก้นหรือยังล้างก้นยังไงล้างก้นยังไงคิม เออล้างไม่ถึงเออมือนี้ล้างไม่ถึงต้อง <laughs> อ๋อต้องล้างในห้องน้ำนะเออรู้ละอีรู้ละ ต้องล้างในห้องน้ำนะเอาเช็ดก้นเหรอเอาเช็ดก้นนี่อันนี้กระดาษเช็ดก้นนะ เอาเช็ดก้นทำไงเอาเช็ดอย่างนั้นนะเก่งจังเลยดมดูจิเหม็นไหมดมดูจิ เหม็นจังเลย <laughs> ลูกหมา ลูกหมากี่เล ลูกหมากี่เลทำไม ไปไหนละ บ๊ายบายด้วยจิบ๊ายบาย บ๊ายบาย